ก็เรียกขอถามเรื่องปลากระสูบได้ไหมครับ ยินดีครับ ปลากระสูบ ปลาตามมาเป็นฝูง แต่พอ แต่พอซ้ำไปอีกไม่กัด เนี่ยครับ มันฉลาดครับ มันรู้ครับฉลุกระสูบกระสูบถ้ากัดกัดเลยครับ และตามมาเป็นฝูงนั่นคือคุณหลอกมันไม่สำเร็จ อ่าน่าจะใช่แป๊บนึงนะครับ คือสัตว์นะครับ ยิ่งสัตว์ที่ล่าเป็นฝูงเนี่ย มันจะมีตัวหนึ่งคือเขาเรียกว่าจ่าฝูง ปลากระสูบปลากระพงอ่ะ ถ้าเราหลอกเขาไม่ได้ เขาเกิดความระแวงนั่นหมายความว่า ตามมาส่งเหยื่อไม่กัดครับ เราหลอกไม่สำเร็จ อันหนึ่งสองเหยื่อชนิดนั้นมันเคยโดนแล้ว ผมตีกระสูบฝูง ผมต้องเปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆ จั่วฝูง เชื่อไหมครับผมจั่วฝูงฝูงขึ้นล้อมเนี่ย ตอนแรกของผมเองนะครับ ของผมนี่คือ ผมตีเสร็จได้ตัวหนึ่งผมเปลี่ยนเหยื่อ ก็คือไตเรือเตรียมเปลี่ยนเกลียวเหยื่อเปลี่ยนให้ตลอดเปลี่ยนปลดปลาปุ๊บเปลี่ยนเหยื่อ ส่งคันตีกันอยู่อย่างเงี้ย อีกลำหนึ่งบอกพี่มันไม่กินตัวเดิมเขาบอกก็ใช่ครับ ผมก็ไม่รู้แต่มันมันเหมือนมันฉลาดหรือเปล่า แต่นี่คือนี่คือเรื่องที่บอกว่า ถ้าตีกระสูบแล้วตามมาอย่าตีตัวเดิม ผมไม่ตีตัวเดิม ผมเปลี่ยนตัวใหม่ นั่นหมายความว่าคุณหลอกมันไม่สำเร็จครับ ตั้งแต่ตกปลามากระสูบฉลาดสุด ถูกต้องครับ กระสูบฉลาดสุดครับ <laughs> แต่ก็หมูสุดเหมือนกันนะอ่าบทมันจะกินนะอ่ะดิจั่วยกฝูงนะชะโดจั่วยกฝูงไม่ได้ครับอ่ะดิกระสูบไซโลจั่วไปยกฝูงกันมาแล้วครับ ก็เพราะว่ามันจริง ๆ มันไม่ได้ฉลาดครับ มันมีความระแวง มันมีความระแวงมากกว่าครับ เราหลอกไม่มันมันไม่สำเร็จ แต่เรารู้ว่าอ่าสมมติเหยื่อเบอร์หนึ่งมันจะไม่กินเบอร์หนึ่งต่อผมเปลี่ยนเป็นเบอร์สองกินเบอร์สองอ้าวเบอร์สองต่อผมเปลี่ยนเป็นเบอร์สามแต่ถ้าเราตีเบอร์หนึ่งตลอดได้แค่ตัวหรือสองตัวแล้วก็จบข่าว นี่คือนี่คือปลากระสูบเขาฉลาดแต่เขาไม่เฉลียวอันนี้เดียวฉลาดแต่ไม่เฉลียว